วันที่นะครับวันนี้
โอเคนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่น map Skyblock นะ
จะเปิดตัวกันแน่วะ
<laughs> โอเคนะครับ มาครับ
แล้วเนี่ยจะมาเล่นแบบ
อ่ะ
skyblock นะครับผมด้วยมุมมอง3เราเล่น
<laughs> ใครจะเล่นวะ โอเคนะครับ ขอปรับเป็นมุมมองหนึ่งก่อนนะ
เล่นด้วยมุมมอง3 มาก
ตอนนี้ขอปรับ ขอตัดไปก่อน
เป็น คำหวังว่าเกิดนี่เกิดที่นี่นะ
โอเคครับ มาต่อนะ
พี่ไอ้คนให้ดี
ก็ใช่ไง
ตัดไม้แบบ เธอทำอะไรเราก่อนเลยก็ได้
เดี๋ยวผมจะ
ไปเอาของในหีบเลยมีของอยู่มีของอยู่
หาต้นไม้นะ
แต่ปรับแบบมีซอมบี้ไหมผมว่าปรับมีซอมบี้น่าจะหนุกดีนะ ผมปรับยังครับ
โอ้แอปเปิ้ล
ผมปรับยังมีซอมบี้อ่ะ มันเป็นตีเกมเหี้ยเลย
เนี่ยแอปเปิ้ล
ไอ้เปิ้ลไอ้สัน
พอแล้ว
คนต้นกัน
เราประหยัดเล่น skyblock ต้องประหยัดนะ
ได้เปิ้ลเฉย
โอ้โหต้นไม้ต้นโอเคเอามาหมดเลย
กูว่าอะไร กูว่าแล้วมันมีอยู่แล้ว ต้องต่อบล็อกไปนะคือป้ายพวกนี้ขี้เกียจอ่านนะกูอ่านไม่ออกจบนะฮะแปลไม่ได้นะผมก็เฮียอะไรไม่รู้
นี่บอกไม่ได้ โอ้กูได้วะ
แล้วเรื่องมึงดี
โอเคจังหวะนี้เราจะไม่มาเล่นสกายวอลนะครับเราก็ต่อไปก่อน
ผมกลัวตรงที่ของตกแล้วของหาย
ก็ว่าแหละ
อุตส่าห์ได้ของดีๆอ่ะแล้วว่ามันหายเนี่ย
อันนี้ให้เราขุด stone นะครับ ฮัลโหลคุณ stone โอเค ผมจะปลูกไว้ต้นนี้
ไม้คุ้มค่านะ
ก็ตรงนี้
ต้อง
แล้วก็ตรงนี้
ขูดให้หมดเลยครับผม
แล้วก็ตรงนี้
มันปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรวะ
แล้วก็ตรงนี้ บุย แม่ง
โอเคเดี๋ยวข้างในรู้สึกว่าจะมีกองคราฟอยู่
ใช่ใช่ใช่
ผมไปคราฟของแบบ
จะไปคราฟเลย
อ่ะผมเอาไม้ไว้ในหีบนะ
อันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะตัดเป็น part ๆไปนะ
ใช่ใช่
มา
เอาไม้ไว้ในหีบนะ
ไหน
จะใช้ก็ไปใช้เลย
โอเคโอเคโอเค ไม้ยังไม่ได้แปรรูปเป็นอันหนึ่งนะหนึ่งอันนะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวปรับเป็น เดี๋ยวเอาเป็นทอส
โอเค ไอ้สัส กูต้องมานั่งขุดเนี่ยนะ
โอ้ยผมขุดอันนี้ก่อนวะ
แล้วระวังมันไม่ไหม้เอ๋พวกนี้เหรอวะ ไม่ไหม แต่ไม่แหละจะทำอาหารเก็บไว้กัน
ผมต้องไม่ให้หนึ่งอัน เอ้ยเหี้ยเกือบตก
ผมอยากรู้ว่าก่อนมันมีอะไรบ้างอะ หรือว่าที่ไหนมันจะมีแค่2เกาะ
มีเพชรพวกนี้มั้งหน้าต่างนะ
ที่ไหนมีแค่2เกาะฉันหาย1 วิ 1 พาร์ท 1 วิ 1 พาร์ท
โอเค
มันจะปิดไมค์เหรอวะไอ้สัตว์
โอเค
โทษนะขอโทษจริงครับผม ที่กูปิดไมค์
มันจะได้ยินแบบปุ๊บอะไรก็ไม่รู้
แบบเสียงมันอันเนี้ย
โคตรโง่ว่าไง
เสียงมันอัดน่ะมันเสียงอึดอัดยังไงไม่รู้
โอเคก็เทปนี้
มึงเอาไปหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวก็มาแบ่งกัน
คือเดี๋ยวแป๊บนะ โอเค
นะครับถ้าชื่อพ่อแม่ใครชื่อว่าอ้อยนะครับก็ <laughs> ขอประทานโทษด้วย
มึงประชดยังไงวะ
มันเกี่ยวอะไรวะ โอ้ย
ประชดประชดครับนี่คือการประชดครับ
โอเคครับไป ชูการ์เคนเอาไว้ไหนดี
เอาไว้ไหนก็ได้
อ๋อนี่หิน
ไม่ไหนแหละ
เตียงมีเตียงเดียวอ่ะเดี๋ยวผมนอนสักชั่วโมงแล้วคุณมานอนอ๋อคุณมานอนอีก1 ชั่วโมงนะ
ได้เหรอวะ เหี้ย
โอ้ย โอ้ยกดไม่ได้ โอเค
คือช่วงนี้มันหน้าร้อนนะโคตรร้อนเลยนะ เหงื่อแตกนะครับเราต้องเปิดพัดลมนะ
เหงื่อแตะเลยนะครับเหงื่อ ไม่กระทั่ง ไป
ดีนะที่บอกกูไม่ขำ ถ้าบอกกูขำจะเอาชีวิตเลย โอ๊ย เวลาคือ คุณมีต้นไม้แค่ต้นเดียวนะผมไม่ทำอะไรให้คุณผิดหวังนะ คุณทำอย่างเนี่ย
เฮ้ยอะไรตกวะขี้นกเปล่าไม่ใช่ขี้นกว่ะ
แต่นี่มันไม่มีหรอกครับใจเย็น ผมคิดว่า ตีกูอยู่เลย
โอ้ย
ไม่คนปลูกใกล้ลาวานะเดี๋ยวต้นไม้มันโตลาวาก็เผาไหม้หมดเลยดีวะ
เอาเหรอ ไม่เป็นไรอุ้ยเฮ้ย
เดินดีๆไม่ได้ยังไงวะ ไม่ มันไม่ควรปลูกใกล้ลาวา
แล้วผมก็จะมา เอาตัวนี้ไปปลูก
ว่าเริ่มมืดแล้วล่ะ ทำเซตสปาไว้ก่อนเลย ไม่ตะกี้คนตายเขายังเกิดไอ้ที่นั่นเลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คือคุณจะมาลาดผมใช่ไหม
เอาไอ้เหี้ย กูขำ ไม่ ผมจะเอาไปปลูก
เละ
นานานา
เดี๋ยวผมไปทำหีบกันนะ
นา
ไม่ใช่หีบดิ ไอ้เตาเผาอะ
เออไปทำไม
จะได้ เผาเหี้ย อันนี้คำคองกู อันนี้คำคองกู <laughs> น้ำลายคำ มีด้วยเหรอ
โอเคไปนี่หน่อย
มีเตาเผาอยู่นะ เตาเผาไว้ กูไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
คือกูจะเอาอันนี้แล้วมึงมาเผา
ไล่คืนแล้วมึงจะเผาอะไรมึงก็เผาไป
กูจะเปิดหีบ
โอ้ยเหี้ยกดผิด
<laughs> ไอเสือเอ้ย โอเคเอามา3 อันพอดีโอเคหมดละ
พูดเร็วเกิน
คือตัวนี้ยากเย็นนะ
มึงจะทำกูตกไม่ได้เด็ดขาดหินอยู่ที่กู23ไอ้เหี้ย
จริงเหรอวะมึงก็เอาไว้ในหีบกันดิ
กูตกมึงก็อดแดก คำของจองของผมเนี่ย ตกก็อดแดกนะ
อ่านวิธีการบักนะขุดเลยขุดเลย แล้วเราจะตกไปอย่างนี้นะแล้วเราก็เอ้ยช่วยกูหน่อย ช่วยกูหน่อย
มึงก็อย่าตื่นมาดิ
เร็วกูจะตาย
คือผมไม่ทำอะไรไม่รู้ แต่อะไรก็โง่แล้ว
อุ้ย
ไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดก
บนนี่มัน โอเคเล่นดีๆนะ
มึงแหละไอ้สัตว์เล่นก่อน ถ้าขุด cobblestone
อ๋อ
เอ๊ะผมว่าช่วงนี้ไอ้อาร์มแปลกๆว่ะ ตกใจ แปลกๆไงก็ไม่รู้อ่ะ ไอ้เหี้ย
โอเคเล่นดี
บล็อกที่กูขุดมาทั้งชาติไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่าหัวร้อนดิ
เล่นดีๆเหี้ย
เอาเหี้ยไม่มีอะไรเลยเหรอวะ
เล่นดีๆไม่ได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไปที่เตาเผา
กูต่อไอ้สัตว์ กูต้องมานั่งขุดต่อนะ มึงหนีไป คือผมไม่ได้ตั้งใจนะผมไม่ได้ตั้งใจ
โอ้โหอันนี้คือการไม่ได้ตั้งใจนะ
ใช่ละไม่ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจแต่แค่เจตนาไอ้สัตว์ จะตาย
Fuck you!
ไอ้เหี้ยตีกันนะ ไอ้เหี้ย
โอเคนะไป
จะมา เอาพี่ไอ้กูมาไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูให้ไปแอ่งหินใช่ไหม
หินดีไอ้สัตว์
เออเอาไป
นี่เหรอหินบ้านมึง
เดี๋ยวกูจะอยู่ในน้ำขุดเอง เหี้ยทำไมมันขุดช้าจังวะ ผมขุดแล้วคุณรับนะ เอาเหี้ย
เนี่ยคุณลงไปเงี้ย แทนคำที่มึงเอากูตกสัตว์ของกูหายมาเลย
โอเค โอ้ย
มึงเป็นอะไรวะ
มารับของด่วน
มึงเป็นอะไรไปวะ
เอาเหี้ยของหายหมดอีก
มึงก็อยู่นิ่งๆพอ ของมึงอยู่ด้านล่างมัน
โอ้
เออนี่แหละปิดไว้ก่อนนะ
เออปิดไปก่อน
เก็บดิ
เอ๊ะไม้ให้ ไม้สาม แล้วตรงนั้นก็ตกไป โอเคเอ้ยอย่า
ช่วงนี้มึงทำอะไรแปลกๆวะไอ้เหี้ย
ไม่กูไม่มีอะไรเล่นแล้ววะ
ก็เล่นดีๆดิ
จะทำอะไรดีครับเราต้นไม้ครับ
เหี้ย
เราต้นไม้โตนะครับจังหวะนี้
เมื่อกี้มึงไม่ต้องทำกูตกก็ได้นะไอ้สัตว์กูจะได้ต่อไป
ฮะมึงจะต่อไปเหรอ
เออต่อไปหาน่ะ
โอ้
ว่าแม่งต้องใช้เยอะทีเดียวแหละ ต้องมานั่งขุด โอ้ยระวังกันน้ำก็เร็วๆหน่อยว่าขุดเสร็จเนี่ยกะ
โอเคมาแล้ว
คุณชาวบ้านของผมใช่ไหม
เอา แล้วโคตรแล้ว
อะไรมึงเนี่ยเล่นยังเนี่ย
กูกำลังจะเอาบล็อกไปต่อ
ต่อไปอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะ แล้วผมอยู่หลังคนต่อ
มาโยนบล็อกมาไปต่อให้
กูตุ้ม <laughs> แต่ว่ามึงได้อยู่อีกสัตว์ เอาไป
คือแม่งโอ้โหต้นไม้แม่งไม่โตสักที กูต้องมานั่งต่อ
เป็นชาติเหี้ย โอ้ย เขาใกล้ละวาเกิน พอไหมอีกนิดเดียวเหรอ
ไม่พอไม่พออีกนิดเดียว
อะไรวะ คุณดีๆเผาเฉย
คนละโดนเผา
โอ้ ยแล้วกูจะเข้าไปดันใช้ ทำไมต้องลาวาด้วยวะ ทีนี้ผมตกแหลกด้วย
บอกกูแปลกคนเดียว แล้วโยนบล็อกมาเลย
สี่บล็อกไหม
มาเลย
ไม่ดีกว่า อ่ะมึงไปไอ้ไปขุดมึงไปไอ้พี่ครับ
อะไรวะ
พี่ครับ ไปขุดคนเดียวเลยสิ อยากรู้จริงๆว่าก่อนนั้นมีอะไรบ้างวะ ก็อยากรู้อยากเห็น ชาตินี้มึงอย่าได้หวังกันสัส
โอเคอยากกินอาหารแล้ววะ
ที่นั่นก่อนนั้นมีอาหารอยู่อ่ะ
อ้าวเหรอ เหี้ยกูนึกว่ามันจะกินอิ่มด้วยสิ
ไอ้นั้นจะอิ่มเหี้ยเลย
โอเคมา กูนึกว่าอิ่มละ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ จะมาสุดแล้วใช่
เอาเหี้ย มันไหวยังวะ เออ <laughs> โอเคนะ
อ้าว ไปละ <laughs> ไปละ
โอเคไปต่อ
ไปต่อไปต่อเลย
เอาบล็อกมาดิ
ต่อเองต่อให้ เดินโคตรเสียวอะเดินในเนี้ย ต่อไป ต่อไปดีเขามองกูเครียด เป็นเหี้ยเหรอวะ
โอเคต่อไปจะถึงแล้วเนี่ย เอาแต่มึง
นี่ด้วยไอ้สัส
นี่ละ
โอ้ยเหี้ยแหละใจเย็นใจเย็น
โอ้ยแหละ เอาเลยขึ้นไปไงวะ
เหล็กก็เรื่อง
ทุบเดี๋ยว
เหล็กก็เรื่องของมึง
โอ้โห โอ้ยมี creeper ครับโอ้น้องเปอร์มาเลย
That ain't Falco. That ain't Falco. Oh, oh,
โอ้โหเหล็กเต็ม
Where you at? Where you at? Where you at?
แบบนี้เราเล่นได้อย่างเล่นกันอย่างโง่ๆนะครับผมมา
โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ